ครบทุกรส สดทุกเรื่อง เกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนย เนื้อปูแกะสดใหม่สะอาด ทำเมนูอะไรก็อร่อย โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก เก้า หก แปด เก้า
ในโรงเรียน มีการจัดทำช่องทางบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญ ท่านปริญญาวิกุลศิริรัตน์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เปิดโครงการ Strong Camp เยาวชนไทยต้านโกง Strong Camp Young Coach กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการเยาวชนไทยต้านโกง Strong Camp Young Coach และ ให้ข้อคิดอันจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ร่วมกิจกรรม ขอเรียนเชิญครับ
รายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ Strong Camp เยาวชนไทยต้านโกง กิจกรรมประชุม หก โรงเรียนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นับเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการสร้างค่านิยมไม่ทนต่อการทุจริตให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะเป็นพลังสำคัญของประเทศ การทุจริตอาจดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวของนักเรียน แต่ทุกคนมีโอกาสในการกระทำการทุจริตได้ทุกคนงบประมาณ การกระทำที่เคยชินอาจเป็นการกระทำที่สนับสนุนการกระทำผิดโดยไม่รู้ตัว เช่นการซื้อพวงมาลัยตามสี่แยกจราจร ทางเท้า การแซงคิว การลอกการบ้าน การลอกข้อสอบ การลักขโมย และการนำประโยชน์ส่วนรวมไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตนเป็นต้น การทุจริตจึงไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ จึงต้องมีการปรับฐานความคิด การรู้จักแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม ความละอายและไม่ทนต่อการทุจริต การนำโมเดล การรู้จักบทบาทหน้าที่และมีความรับผิดชอบต่อสังคม ทั้งนักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้ ปรับวิธีคิด ปรับพฤติกรรม ไม่กระทำการ และสามารถขยายผลไปยังนักเรียนในโรงเรียน เป็นพลังเยาวชนไทยไม่ทนต่อโรงเรียนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อให้เป็นแกนนำเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนนำไปสู่สิ่งที่ถูกต้อง ทั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ ขอบคุณครับ
ในลำดับถัดไปนะครับ จะขอเชิญประธานชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต
กิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะฮะขออนุญาตโชว์ตัวนิดนึงครับท่านโค้ชทั้งหลายครับ ครับแล้วเราก็ยังมีทีมสตรองนะครับนะฮะจากอำเภอพระนครศรีอยุธยาหนึ่งเราจะเติบโตมาเป็นโค้ช ในระดับประเทศต่อไปนะฮะมาทดแทนคนรุ่นนี้นะครับขออนุญาตกล่าวต้อนรับนะฮะแทนสมาชิกสตรองทุกท่านด้วยฮะขอบคุณมากครับ
น้องๆเนี่ยนะครับ ก็จริงๆน้องๆเนี่ยก็ถือว่าเป็น คนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็เป็นน้องๆกำลังจะโตกันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าประเทศไทยเราก็ต้องฝากความหวังไว้กับเด็กรุ่นใหม่นะครับ เพราะว่า คนรุ่นเก่าเนี่ยนะครับ ก็จะแยกแยะได้อย่างไรนะครับนี่ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ร้ายแรงนะครับ แต่ว่า ออกเสียงผิดเดี๋ยวจะอายเขานะครับก็เรียกอ่านเป็นรีวอ่านเป็นรีวรีเอาเนาะครับ ก็ก็มีคลิปแซงคิวที่ไปดูคลิปอยู่อันนึงอ่ะเขาไปมีคนไปโพสต์ลง Facebook อ่ะเป็นผู้หญิงอายุก็อาจจะไม่เยอะหรอกกับกับผู้สูงอายุเป็นเป็นผู้หญิงเลยนะครับ เหตุเกิดที่ห้างแห่งหนึ่งนะครับ แต่เขาก็เบลอหน้าไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันผิดพรบคอมใช่ไหมเรารู้ใช่ไหม พี ดี เอ นะครับเขาก็เขาก็เอาคลิปไปลงแล้วก็เบลอหน้าไว้ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาไปยืนเข้าแถวในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แล้วก็เวลาไปซื้อขนมปังเนี่ยมันต้องต่อแถวกันใช่ไหมอันนี้รู้รู้ใช่ไหมครับ ก็ปรากฏว่า ผู้หญิงคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยนะครับเขาก็มาเริ่มต้นคลิปเนี่ยเขาก็ถ่ายภาพไปที่ป้าคนหนึ่งก็เป็นผู้สูงอายุแล้วกันนะครับ มาป้าก็เหตุการณ์ก็คือว่าหลังจากที่มีการเข้าแถวกันแล้วเนี่ยนะครับ ป้าคนด้านหน้าเนี่ยนะครับเขาก็ออกวนกลับไปหยิบขนมปังอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมายืนที่เดิม อ๋ออ๋อตกลงไม่ได้ยินกันเหรอครับโอ้ผมพูดมาตั้งนานโอ้วนกลับไปหยิบขนมปังมาหนึ่งชิ้น เสร็จแล้วก็กลับไปยืนนะครับ แล้วก็น้องผู้หญิงเนี่ยนะครับ ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็บอกว่า คุณป้าไปต่อแถวใหม่นะครับ อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของการแซงคิวไหม อ่าพี่จำนะพี่เห็นแล้วนะน้องสามแถวหลังสามคนนั้นนะมีสาวสวยสามคนนะ ใช่ไหมฮะอันนั้นไม่ได้ยกนะ ก็ ก็ก็ก็แปลกดีนะครับ ในคลิปนั่นก็เพราะว่า เขาบอกว่าป้าไปเข้าแถวด้านหลังใช่ไหมครับปรากฏว่าในคลิปเนี่ยเขาก็ถ่ายเห็นเลยป้าคนนั้นก็บอก โอ้โห เด็กรุ่นใหม่มีน้ำใจไหมเนี่ยทำไมทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยไม่มีน้ำใจเลย ฉันเข้าไปหยิบออกไปหยิบ ขนมปังแค่ชิ้นเดียวกลับมาเนี่ยเธอจะไม่ให้ฉันยืนเลยเหรอฉันจะยืนตรงนี้เธอจะมีปัญหาไหม เด็กสมัยใหม่เนี่ยนะพ่อแม่เลี้ยงมายังไงเนี่ยคือไม่มีน้ำใจเลยเนี่ยฉันอายุขนาดนี้แล้วนะครับ แล้วก็ แค่เดินไปหยิบแค่เนี้ยเนี่ยเด็กอย่างเงี้ยมันเลี้ยงมายังไงพ่อแม่มันไม่สั่งไม่สอนโอ้ไปยาวเลยนะคนนี้ อืมถ้าถ้าเป็นเราเราจะทำยังไง ฮะด่ากลับเลยเหรอโอ้แสดงว่าด้านซ้ายนี่พร้อมบวกตลอดทุกสถานการณ์นะครับ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็ยืนนิ่งนะครับอะไรกันครับนะครับก็ก็เล่าให้ฟังนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ป้ากับฝ่ายผู้ชายที่จะมาหาเรื่องนี้ก็ถามเนี่ยดูสิเป็นคุณเนี่ยคุณคิดยังไงนะครับเนี่ยฉันเดินไปต่อแถวเอ้ยฉันเดินไปหยิบแป๊บเดียวเนี่ยคนนี้ไม่มีน้ำใจไม่อะไรเลยอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าผู้ชายคนที่เขาเดินออกไปนะเขาก็บอกว่าอ๋อถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็จะ อ่ากลับไปต่อแถวใหม่ครับ นะครับก็ตอบอย่างนี้เลยนะ คนรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วฝั่งสูงอายุก็บอกว่าเอ้ย ก็อันนั้นเป็นความคิดของคุณอ่าเป็นอย่างนั้นไปอีกนะครับแสดงว่าคุณไม่มีน้ำใจอ้าวกลายเป็นเรื่องน้ำใจไปแล้วเห็นไหมตกลงจะเป็นเรื่องน้ำใจหรือเรื่องระเบียบเนี่ยใช่ไหมคุณไม่มีน้ำใจนะครับ
สักครู่นะครับ กล้องยังไม่หมดครับ สื่อยังไม่หมด ต่อเลยนะครับ
ถัดไปนะครับจะเป็นการบรรยายในหัวข้อบทบาทเยาวชนไทยกับการป้องกันการทุจริต
ครับวันนี้ต้องขออนุญาตว่านั่งกันอยู่ตรงนี้เริ่มหนาวยังลูก หนาวเพราะฉะนั้นอยู่ที่แต่ละโรงเรียนที่จะต้องช่วยกันปฏิบัติภารกิจนี้ให้ได้นะครับ ปรบมือหนึ่งครั้งครับ สองครั้งครับสองครั้งครับ แน่หรือ ดา พัฒนาสมเป็นเด็กดีเอากูลองไปตามเสียงเพลง